ตะวันบ่ายเมืองค่ะ
ปาล์มภาพตะวันบ่ายเมืองอายุ สิบห้า ปีจากเพชรบูรณ์สาวลูกทุ่งที่ขอมาชิมลางในบทเพลงของคาราบาวเพราะเธอมีการดีไซน์เสียงร้องที่แตกต่างกันในทุกๆรอบของการประกวด
ก็จะทำให้สุดความสามารถที่สุดเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ
วันนี้ปาล์มดูแบบว่าพอยิ่งเข้ารอบลึกๆนะยิ่งแบบว่ามีกำลังเออดูสดใสสดใส
น้องปาล์ม ลองชนะเลิศแล้วนะ วันนี้ถือเป็นการพลิกชะตาถ้าคุณชนะวันนี้ไปได้สามคนสุดท้ายมันอยู่แค่เอื้อม เพราะทุกคนอาจจะพ่ายแพ้ด้วยความตื่นเต้น เช่นเดียวกับเรา วันนี้เตรียมอะไรมาสู้เขา
บางระจันค่ะ
สวัสดีพี่น้อง บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรำพรำฉับเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามชวนผู้ขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสลานละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกรทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจปนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งรบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ดำเพราะพึ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน พร้อมกัน บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสอง เป็นเดือนสิบสอง
จัดหนักกันนะฮะ เป็นการต่อสู้แบบไม่มีรุ่นนะ
โอ้มันผ่านเร็วมากเลยอ่ะลุยกันเร็วๆเลย
ประเทพครับ
ผมไม่ต้องไปพูดอะไรกันเยอะแล้วหรอกครับยกให้เป็นอาจารย์แล้วกันผมไม่กล้าตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้เพราะว่ามันโอ้มันคู่ขี้กันหมด
หกคนนี่เป็นอะไรที่แบบสู้กันสุดๆเลยนะป๋า
ใช่ฮะถ้าเป็นบางระจันด้วยคิดดูที่ห้าร้อยคนต้านทหารพม่าแปดล้านกว่าคน
แปดล้านเลย
น่าเชื่อ นี่เขาว่ายังไง
ดีหมดเลยนะแต่ขาดเรื่องเดียวคือขาดอะไรที่มันเป็น inspiration หรือว่า ไอเดียหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ที่เราทำเหมือนรอบที่แล้ว เราขาดตรงนี้เราเข้ามาได้เพราะเรื่องนี้นะแต่ไม่พอไปเป็นบางระจันปั๊บ ความเป็นนักรบของของบางระจันเนี่ยบางทีเราเราเป็นผู้หญิงเราถ่ายทอดออกมามันได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
สมมติไม่ไม่ไม่โดนฆ่าตายโดนจับเป็นเฉลยหมดเลย
จริงเหรอ มันเรื่องคีย์ด้วยเพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วคีย์ที่เราเลือกมันทำให้มันเหมือนกับถูกมันมัน drop ลงไปนิดนึง คือ
ว่าขอกำลังช่วยจากอยุธยาดีกว่าจากกรุงศรีอยุธยา
ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่ว่าพลังเสียงแรงมาก
พ่อครับ
วันนี้หนูทำได้ดีมากลูกนะมันมีกระชากกระชากไปนิดหนึ่งเหมือนเหมือนเหนื่อยๆลูกแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
ชอบน้องมาก power เยี่ยม มันไม่มีที่ติในการร้องเพลงนะอย่างที่อาจารย์อ้วนว่านะครับเสียงที่เราเป็นผู้หญิงเดี๋ยวถ้าชนะเลิศเดี๋ยวแต่งเพลงย่าโมให้ร้องเลยก่อนมั้งนะ จะได้เขาบุคลิกเปี้ยเลยนะฮะก็ขอชมครับว่าทำได้ดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำได้ดีครับทำได้ดี แต่มีนิดนึงอ่ะคำว่าสิบสองเนี่ยมันเป็นสองฝรั่งสองเนี่ยมันมันฟังแล้วนิดหนึ่งนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้ามาได้ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
โอเคแล้วค่ะดีใจมากๆเลยเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ามาด้วยพี่ๆเขาทำดีหมดทุกคนเลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลาดีไซน์นะครับเนื่องจากว่าเราประกวดต่อเนื่องกันไปเลยนะครับมีข้อความใดอยากจะฝากไปยังคนทางบ้านเชิญครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะปาล์มก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะก็ได้มาร้องต่อหน้าของวงคาราบาวก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอขอบคุณรายการค่ะรายการชุมทางดาวทองที่ให้ทุกๆคนได้มาแสดงความสามารถกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ